ท่านผู้ชมครับทางด้านของจังหวัดตราดขณะนี้ก็เตรียมความพร้อมในการจัดการแข่งขันจักรยานขาไถเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ นายณัฐพงษ์สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดตราดประชุมคณะกรรมการจัดการแข่งขันจักรยานขาไถเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งสำนักงานส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดตราดในฐานะกรรมการและเลขานุการคณะกรรมการจัดขึ้นตามที่กระทรวงมหาดไทยมีนโยบายส่งเสริมและสนับสนุนให้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพัฒนาเด็กปฐมวัยและก็ที่สังกัดของกระทรวงทางจังหวัดตราดโดยสำนักงานส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดตราดจึงจัดตั้งคณะกรรมการชุดนี้ขึ้นเพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานนะครับ นอกจากนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดในฐานะของผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดตราดก็เดินทางไปเปิดกิจกรรมจิตอาสาต้านภัยแล้งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดตราดร่วมกับศูนย์จิตอาสาพระราชทานหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งสี่ และเทศบาลตำบลตะกางจัดขึ้นที่บริเวณสระเก็บน้ำหนองเสม็ดตำบลตะกางอำเภอเมืองตราดโดยสำหรับการจัดกิจกรรมครั้งนี้ก็เป็นการขุดลอกสระเก็บน้ำหนองเสม็ดที่มีความตื้นเขินจากเศษวัชพืชปกคลุมและมีตะกอนดินทับถมจนไม่สามารถเก็บกับน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพนอกจากนี้จิตอาสายังได้ร่วมการปรับปรุงภูมิทัศน์ในบริเวณโดยรอบสระเก็บน้ำหนองเสม็ดอีกด้วยนะครับ ไปดูกันที่บ้านคลองขุนพิทักษ์ครับโรงเรียนวัดสุขารามหมู่หกตำบลหนองจอกอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรานายชลธียังตรงเปิดโครงการจังหวัดฉะเชิงเทราบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนและโครงการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวจังหวัดฉะเชิงเทราร่วมออกหน่วยบริการประชาชนครับก็มีประชาชนในพื้นที่เข้ามาใช้บริการถือเป็นบริการเชิงรุกในด้านต่างๆนะครับนอกจากนี้ผู้ว่าก็ได้มอบข้าวสารให้กับประชาชนที่มารอรับบริการที่นี่ด้วย